สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ งวดหน้า นะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการคิดเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างรัฐบาลกัน นะครับ เราจะมาดูว่า งวดหน้างวดที่จะถึงนี้นะครับ คิดได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ สูตรสามตัวนะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วในแต่ละงวดตัวเลขมีแค่สามชุดเท่านั้น นะครับทำได้แบบนี้ นะครับ และมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แบบนี้ แปด หก เจ็ด นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ใครที่ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับ ลองฝึกคิดฝึกคำนวณไปพร้อมๆกันนำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ นะครับ ผมจะย้อนให้ดูสักสองงวด นะครับ ทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำวันที่หนึ่งกันยายนให้ดูว่าได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างจากวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ เราคำนวณออกวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ เราต้องจดตัวเลขให้ถูกต้องก่อนอันดับแรก นะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างโดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองนี่ห้ามสลับกันนะครับ นะครับ บางเว็บไซต์นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง นะครับ สูตรของเรานะครับ วิธีการตั้งตัวเลขเรานำปีพศมาตั้งทำนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบจะตั้งเหมือนกันคือห้า หก เจ็ดนั่นเอง ส่วนหลักหน่วยจะตั้งเฉพาะสองตัวข้างหลังคือหก เจ็ด แบบนี้ นะครับ จุดที่เราต้องคำนวณนะครับ เราไปดูที่หลักร้อยก่อน นะครับ หลักร้อยนะครับ ให้ทุกคนใช้ที่ตำแหน่งหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง นะครับ หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับนำไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองของเลขหน้านั่นเอง ตัวนี้บวกกัน ทุกงวดเลยนะครับ หลักร้อยเราใช้จุดนี้ นะครับ หลักสิบนะครับ วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งและหลักสิบหลักหน่วยตรงนี้ของรางวัลที่หนึ่งตัวนี้บวกกัน ทุกงวดเราใช้จุดนี้ นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ ให้ไปดูที่หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ ให้บวกตัวเองเข้าไป นะครับ บวกตัวเองเข้าไปนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ไปดูหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนะครับ ไปบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายเช่นกัน ตรงนี้บวกกัน นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ เราก็บวกเลขออกมานะครับ เลขสามมาตั้งตัวนี้ นะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองมาตั้งตัวนี้ นะครับ นี่คือหลักร้อยนะครับ เลขสามมาตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็สามบวกหกได้เก้ามาตั้งแบบนี้ นะครับ ส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับ ตรงนี้บวกตัวเองเข้าไปได้เท่ากับเลขสองมาตั้งตัวนี้ นะครับสองบวกหนึ่งได้สามก็มาตั้งตัวนี้ นะครับวิธีการบวกตัวเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับสามบวกห้าจะได้เท่ากับเลขแปด สองบวกหกก็ได้เท่ากับเลขแปด บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้เท่ากับเลขหก ค่อยเพิ่มแต้มเป็นเจ็ดนะครับเป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์นั่นเอง มีทั้งหมดห้าตัวนะครับหลักสิบก็เหมือนกันนะครับบวกกันได้แปด บวกกันได้สิบห้านะครับบวกกันได้ สามนั่นเองสามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้า เป็นหกเป็นเจ็ดนั่นเอง นี่คือหลักร้อยนี่คือหลักสิบหลักละห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะฟันธงแค่สามตัวเท่านั้น สองบวกหกจะได้แปดนะครับสามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์แล้วเอาแปดบวกศูนย์นะครับจะได้เท่ากับเลขแปด ให้เราตั้งเลขแปดนะครับ แล้วให้เพิ่มครั้งละสามแต้มได้สิบเอ็ดคือหนึ่งแล้วก็สี่นั่นเอง นะครับบวกให้เหลือตัวเดียวนะครับแล้วค่อยเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับให้บวกครั้งละสามแต้ม แบบนี้ นะครับทีนี้เลขสามตัวจะมีแค่สามชุด เราต้องเลือกหลักร้อยหลักสิบมาหลักละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับมาวางข้างหน้า นะครับ ตำแหน่งที่เราจะตัดฝั่งหลักร้อยนะครับตรงนี้เป็นเลขสาม นะครับหลักสิบตรงนี้เป็นเลขสอง นะครับทีนี้เราบวกกันนะครับ บวกตัวสุดท้ายตรงนี้สามบวกกับเจ็ดได้สิบคือศูนย์นะครับศูนย์ตัวแทนเป็นเลขห้า นะครับ ตรงนี้สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าตัวแทนเป็นเลขสี่ คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับอย่างศูนย์บวกห้าจะได้ห้า ห้าบวกห้าจะได้สิบคือศูนย์นะครับเก้าบวกห้า สิบสี่ สี่บวกห้าได้เก้า นะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลข วิธีการฟันธงตัวเลขนะครับให้ทุกคน ดูข้างบนกับข้างล่างตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น หลักร้อยจะเป็นเลขศูนย์นะครับ หลักสิบจะเป็นเลขสี่ แบบนี้ นะครับเราก็นำเลขศูนย์กับเลขสี่นะครับไปวางข้างหน้าตรงนี้ ศูนย์แล้วก็สี่นะครับ ศูนย์แล้วก็สี่ แบบนี้ เราก็จะได้เลขทั้งหมดสามชุดนะครับเป็นชุดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปนั่นเอง นะครับ สิบหกกรกฎาคมนะครับเราคำนวณออกวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับออกมาศูนย์ สี่ หนึ่งนั่นเอง ถ้าเราคิดและตัดถูกต้องนะครับศูนย์ สี่ และก็หนึ่งนี่คือตัวที่ถูก สามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับดวงใครดวงมันนะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคำนวณอีก ทำเหมือนเดิมนะครับไปจดตัวเลขมานะครับเลขที่ออกมานะครับหลักร้อยกับหลักสิบนะครับนำปีพศมาตั้งทั้งสามหลัก ส่วนหลักหน่วยตั้งแค่สองหลัก แบบนี้ ตำแหน่งเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่สองของเลขหน้า นะครับเราใช้จุดนี้ตลอดนะครับสังเกตดีๆนะครับ ฝั่งหลักสิบนะครับวงไปที่หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยบวกกันตรงนี้ นะครับหลักสุดท้ายนะครับนำหลักหน่วยมาบวกตัวเองเข้าไปนะครับแบบนี้หนึ่งบวกหนึ่งนะครับนี่คือจุดแรก จุดต่อไปก็หลักสิบครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สองหลักสิบเช่นกันของเลขท้ายนะครับตรงนี้บวกกัน นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำตัวเลขมาวางนะครับเลขศูนย์วางตัวนี้ นะครับหกบวกเก้า สิบห้าก็มาวางตัวนี้ เลขศูนย์ก็มาวางนะครับสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับเลขห้าก็มาวางนะครับหนึ่งบวกหนึ่งตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปนะครับได้เลขสอง สองบวกเจ็ดจะได้เท่ากับเลขเก้า นะครับบวกเหมือนเดิมนะครับศูนย์บวกห้าจะได้ห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับเลขหกนะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์นะครับนี่คือหลักร้อยในงวดถัดไปนั่นเอง ศูนย์บวกห้าได้ห้า หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับเลขหก หกเป็นเจ็ด เป็นแปด เป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์นั่นเอง นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะฟันธงแค่สามตัวเท่านั้นสองบวกหกได้แปดนะครับ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกก็คือหกนะครับ แปดบวกหกได้สิบสี่เราก็นำเลขสี่มาตั้งนะครับแล้วเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับได้เท่ากับเลขเจ็ดนะครับสี่ เจ็ดแล้วก็ศูนย์นั่นเองนะครับ เพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับตรงนี้ แบบนี้ นะครับทีนี้เราจะไปฟันธงหลักร้อยตัวเดียวหลักสิบตัวเดียวมาวางข้างหน้า นะครับจุดนี้สำคัญนะครับ งวดนี้หลักร้อยบวกกันได้เลขหก นะครับหลักสิบบวกกันได้เลขเก้า นะครับเสร็จแล้วเราก็บวกคู่ของมัน หกบวกเจ็ดได้สิบสามก็คือสามนะครับสามตัวแทนแปดอันนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับผลบวกของห้านั่นเอง เก้าบวกเจ็ด สิบหกนะครับหกตัวแทนสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนั่นเองบวกห้าเข้าไป นะครับ บวกห้านะครับคำว่าตัวแทนคือผลบวกของห้านั่นเอง ตัวที่เราเลือกออกมานะครับเราเลือกตัวที่มาพร้อมกันระหว่างข้างบนกับข้างล่าง แบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดนะครับในแต่ละหลักนะครับแบบนี้ นี่คือเลขหกนั่นเอง เราก็นำเลขแปดหกตัวนี้ที่เราฟันธงนะครับมาวางข้างหน้า แปด และก็หก แปดและก็หกแบบนี้ นะครับ งวดละสามชุดนะครับเป็นชุดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับหนึ่งสิงหานะครับเราคำนวณออกงวดที่ผ่านมานี่เอง แปดหกเจ็ด เห็นไหมครับ แปด หก และก็เจ็ดถ้าเราตัดเลขถูกต้องก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับนี่คือที่ไปที่มาของวิธีการคำนวณเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับทีนี้สูตรการคำนวณนะครับเป็นเพียงแนวทางที่ทุกคนสามารถคิดและทำเองได้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับ ทีนี้เลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ทุกงวดนะครับเราต้องรู้จุดนี้ นี่คือจุดสำคัญนะครับเป็นตัวแปรนะครับจะตัดเลขเหลือแค่สามชุด นะครับ ถ้าทำให้ดูตอนนี้อาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ทักมาหาเราได้ ตามเบอร์นี้ นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่นั่นเองเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ของทางช่องเรา นะครับหรือถ้าเราสะดวกโทรนะครับก็โทรมาคุยก่อนได้นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลขนะครับไปนั่งคิดเองทำเองได้ทุกงวดเลย นะครับผม ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน นะครับเรามาดูว่าวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเราคิดได้เลขตัวไหนบ้าง เราทำเหมือนเดิมนะครับปีพศนะครับ หลักร้อยหลักสิบตั้งสามหลัก นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับนำเฉพาะสองหลักข้างหลังแบบนี้ จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับ หลักร้อยวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่างไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองของเลขหน้านั่นเอง นะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับจะมีความชัดเจนนะครับผมจะวงตำแหน่งไปให้ทุกจุด นะครับคิดง่ายทำง่ายคิดคิดเองทำเองได้นะครับ หลักสิบวงไปที่หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยบวกกัน นะครับหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับตรงนี้บวกตัวเองเข้าไป แล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายบวกกัน ทุกงวดเราใช้จุดนี้นะครับ เลขแปดมาตั้งตรงนี้ แปดบวกสองได้สิบคือศูนย์นั่นเอง เลขแปดก็มาตั้งตรงนี้หกบวกเจ็ดได้สิบสาม เจ็ดบวกเจ็ดตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปได้เท่ากับเลขสี่นั่นเองนะครับเก้าบวกสอง สิบเอ็ดคือหนึ่งแบบนี้ นะครับ แปดบวกห้า สิบสามนะครับศูนย์บวกหกได้หก บวกกันได้เก้า ได้ศูนย์ได้หนึ่ง ได้สองและก็ได้สามนั่นเอง มีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้นี่คือหลักร้อยวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ หลักสิบได้สามนะครับ ได้เก้า บวกกันได้สองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกนี่คือหลักสิบ นะครับเรามาดูหลักหน่วยนะครับว่าเราฟันธงตัวไหนนะครับสี่บวกหกได้สิบคือศูนย์นะครับหนึ่งบวกเจ็ดได้แปด ศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับแปดเพิ่มสาม สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเพิ่มสามได้เลขสี่ นี่คือเลขฟันธงหลักหน่วยงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเพิ่มครั้งละสามแต้ม เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับฝากให้ทุกคนไว้พิจารณานะครับเลือกแปดหนึ่งสี่อยู่หลักหน่วยนะครับ มีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับทีนี้หลักร้อยกับหลักสิบเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับมีทั้งหมดอยู่ห้าตัว หลักร้อยห้าตัวหลักสิบห้าตัวนะครับเราต้องรู้จุดนี้ เราต้องรู้จุดนี้ นะครับ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับหลักร้อยกับหลักสิบมาวางข้างหน้า แบบนี้ นะครับสูตรที่ผมส่งไปให้นะครับจะมีวิธีบอกว่าตัวไหนบวกกันมาวาง ตัวไหนบวกกันมาวางทุกคนทำเองได้ทุกงวด นะครับผมแต่ถ้าเราจับคู่ทั้งหมด อันนี้ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามจะเป็นหลักร้อยนั่นเอง สอง สาม สี่ ห้า หกจะเป็นหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยที่เราเลือกมาคือแปด หนึ่ง สี่นั่นเอง ถ้าใครสามารถที่จะนำตัวเลขทั้งหมด ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ วันที่หนึ่ง กันยายนนะครับก็คืองวดหน้านั่นเอง นะครับเลขทั้งหมดมีทั้งหมดสิบห้าคู่นะครับ สิบห้าคู่ แต่ถ้าเรารู้ จุดนี้ รู้จุดนี้ เลขภายในนี้จะมีแค่สามชุดที่เราดึงออกมานะครับจะมีแค่สามชุดเท่านั้น นะครับผมถ้าชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชอบสูตรนี้นะครับนำไปพิจารณาในการตัดสินใจได้ นะครับและไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมช่วยดูแลคำแนะนำทุกงวดอยู่แล้ว นะครับทีนี้หนึ่งปียี่สิบสี่งวดนะครับ ค่าครูเราคิดงวดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสนใจก็ทักมาหาผมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือโทรมาคุยก่อนได้ นะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเอง นะครับผม ทีนี้เรามาดูสูตรสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้าง นะครับสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับทำคล้ายๆกัน นะครับทำคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะมีแค่สองหลักเท่านั้นเอง นะครับสูตรสามตัวจะมีสามหลักนะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ สักสองงวดเช่นกัน นะครับสองงวดเช่นกันนะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักสิบเราก็ตั้งปีพศเหมือนกันนะครับอยู่ที่สามหลักห้า หก เจ็ดนั่นเองในตำแหน่งตรงนี้ ส่วนหลักหน่วยเราจะตั้งแค่สองหลักคือหก เจ็ด นะครับ ตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับ ฝั่งหลักสิบนะครับให้ใช้จุดนี้ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง กับหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองสองจุดนี้บวกกัน นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับให้วงไปที่เลขท้ายครั้งที่หนึ่งในตำแหน่งหลักร้อย ตรงนี้บวกตัวเองเข้าไป นะครับบวกตัวเองเข้าไปนะครับและหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นี่คือตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการคำนวณเลขสองตัวล่างรัฐบาล นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขเริ่มแรกนะครับฟังหลักสิบนะครับให้ทุกคนตั้งเลขสามทุกครั้งตรงนี้ ทุกครั้งเลยนะครับตั้งเลขสามนะครับเป็นเลขคงที่ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด มาวางตรงนี้ เลขสามตั้งทุกครั้งนะครับอย่าลืม สี่บวกสี่ได้แปดนะครับหนึ่งบวกแปดได้เท่ากับเลขเก้า นะครับ บวกลงมานะครับสามบวกห้านะครับจะได้เท่ากับเลขแปด เจ็ดบวกหกได้สิบสามนะครับแล้วก็แปดบวกสาม สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเป็นสอง สองเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้าแบบนี้ มีทั้งหมดห้าตัวนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะฟันธงแค่สามตัวเหมือนกับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง แปดบวกหกได้สิบสี่นะครับ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกนะครับ บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้เท่ากับเลขสิบคือเลขศูนย์นั่นเอง นะครับแล้วเพิ่มครั้งละสามแต้มได้สามแล้วก็ได้หกแบบนี้นะครับเพิ่มสามแต้มเหมือนกับ สูตรสามตัวนั่นเอง นะครับทีนี้หลักสิบเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น ตำแหน่งนี้บวกกันได้เจ็ด นะครับบวกกันได้เจ็ด เวลาบวกกันนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่คือสี่นะครับสี่ตัวแทน เป็นเลขเก้าคือผลบวกของห้านั่นเอง นะครับผม วิธีการเลือกฟันธงก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวไหนที่มาพร้อมกันตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนั่นเอง เราก็นำเลขสี่ตัวนี้ไปวางข้างหน้า เลขสี่มาวางข้างหน้า แบบนี้ มีแค่สามชุดเช่นกันเหมือนกับสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง สิบหกกรกฎาคมนะครับคำนวณออกวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับออกสี่หก เห็นไหมครับทุกคนคิดเองได้นะครับจำแค่ ตำแหน่งที่ผมได้วงเอาไว้ แบบนี้ นะครับงวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคิดอีกคำนวณอีกเราก็ไปจดตัวเลขเรียงให้ถูกต้องตามที่ผมแนะนำนะครับหลักสิบเราตั้งสามหลักได้เลยนะครับแบบนี้ หลักหน่วยตั้งแค่สองหลัก นะครับใช้จุดเดิมนะครับหลักสิบวงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักสิบครั้งที่สองของเลขท้ายนั่นเอง นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับตัวนี้บวกตัวเองเข้าไป นะครับบวกตัวเองเข้าไปนะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับผมจะมีคำอธิบายนะครับว่าตัวไหนบวกตัวเองนะครับทุกคนจะได้ทำเองได้ นะครับแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยบวกกันนะครับของครั้งที่สองนั่นเอง นะครับวิธีการตั้งตัวเลข ฟังหลักสิบตัวแรกเราต้องตั้งเลขสามทุกครั้ง นะครับทุกครั้งต้องตั้งเลขสามนะครับจะตั้งเลขอื่นไม่ได้นะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด นะครับหกบวกหกได้สิบสองมาตั้งเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดก็มาตั้ง บวกลงมาได้แปดนะครับ ได้สามนะครับบวกลงมาได้หนึ่งนะครับหนึ่งเพิ่มเป็นสอง สองเพิ่มเป็นสามนะครับเป็นสี่แล้วก็เป็นห้านี่จะเป็นหลักสิบมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ สองบวกหกได้แปด เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ แปดบวกสี่ได้สิบสองก็คือเลขสองนั่นเองนะครับ เพิ่มสามแต้มจะได้เลขห้าเพิ่มสามแต้มจะได้เลขแปด นะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้ต้องเพิ่มครั้งละสามแต้มนั่นเอง นะครับทีนี้เราจะไปเลือกหลักสิบมาแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้า นะครับตัวนี้สำคัญนะครับมีที่ไปที่มานะครับไม่ได้อุปโลกยกเมฆนะครับ ใครที่ได้สูตรไปแล้วนะครับไปคิดไปคำนวณแล้วไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้แต่เนิ่นๆใกล้ๆจะหายาก นะครับ จุดนี้นะครับบวกกันได้สิบคือศูนย์ นะครับสูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายนะครับ เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ได้เจ็ดนะครับเจ็ดตัวแทนเป็นเลขสองนะครับผลบวกของห้านั่นเอง ทีนี้เราก็สามารถที่จะฟันธงตัวเลขได้เลือกตัวที่มาพร้อมกันจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวด สรุปแล้วนะครับเราก็เลือกเลขสองไปวางข้างหน้า แบบนี้ วางข้างหน้า แบบนี้ งวดละสามชุดเท่านั้นเองนะครับสูตรสามตัวก็เช่นกันนะครับ วันที่หนึ่งสิงหานะครับออกสิบหกสิงหาคมนะครับ ออกเลขสองแปด เห็นไหมครับ สองแล้วก็แปดนี่คือชุดที่ถูก นำสลากไปขึ้นรางวัลได้ นะครับทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน นะครับเรามาดูงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเราคำนวณจากงวดที่เพิ่งออกไปคือสองแปดนั่นเองสิบหกสิงหาคมนะครับ จะทำให้ดูว่าได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับฝั่งหลักสิบตั้งสามหลักฝั่งหลักหน่วยตั้งสองหลักใช้จุดเดิมนะครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักสิบครั้งที่สองของเลขท้ายนั่นเอง หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง บวกตัวเองเข้าไป นะครับหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองของเลขท้ายนะครับบวก กันนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขตรงนี้เลขสามตั้งทุกครั้ง นะครับเก้าบวกสอง สิบเอ็ดคือหนึ่งมาตั้ง หกบวกหกได้สิบสองก็มาตั้ง สองบวกแปดได้สิบคือศูนย์นะครับ บวกลงมาได้แปด ได้เจ็ด นะครับได้เท่ากับเลขห้า ห้าเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้า มีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้นี่คือหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ สองบวกหกได้แปดนะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับ เพิ่มสามได้แปดนะครับเพิ่มสามได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง นี่คือฟันธงหลักหน่วยงวดวันที่ หนึ่งกันยายนนะครับเพิ่มครั้งละสามแต้ม ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้พิจารณาไว้นะครับห้าแปดหนึ่งหลักหน่วยนะครับ มีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับทีนี้หลักสิบนะครับมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ จุดนี้จะเป็นตัวตัดสินนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนแค่ตัวเดียว มาวางข้างหน้า สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายชัดเจน นะครับแต่ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดผมก็จับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับ ห้า แปด หนึ่งก็คือหลักหน่วยนั่นเอง สิบห้าคู่เหมือนกันกับสามตัวนั่นเอง วันที่หนึ่งกันยายน นะครับใครสามารถที่จะนำไปพิจารณาทั้งหมดได้ก็ลองพิจารณาดู นะครับสิบห้าคู่ ฟันธงให้ก่อนออกนะครับ นี่คือชุดสองตัวล่างรัฐบาลนะครับแต่ทีนี้สูตรที่ผมส่งไปให้ จะมีคำอธิบายแค่จุดเดียวเท่านั้นตัวไหนบวกกันมาวางนะครับเราก็ฟันธงแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้า นะครับสนใจอยากได้สูตรนะครับอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับติดต่อรับสูตรได้นะครับสนใจอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับนำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับนี่คือโครงสร้างของสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ และนี่คือ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับส่วนสูตรที่ส่งไปให้นะครับจะมีบอกนะครับสองตัวล่างว่าตัวนี้ ตัวไหนบวกกันมาวางนะครับ ชุดสามตัวก็เช่นกันนะครับที่ส่งไปให้ก็จะมีบอกด้วยว่า ตัวไหนมาวางตัวนี้ตัวไหนมาวางตัวนี้มีวิธีคิดนั่นเอง นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ที่ได้แจ้งไว้นั่นเอง นะครับเรามาลุ้นกันนะครับวันที่หนึ่งกันยายนนะครับสูตรนี้ชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเวลามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่กับสูตรดีๆกับทางช่องเรา นะครับโชคดีและสวัสดีครับผม